ผม เจ โอ ศูนย์ สามแสนตัวดักล้อมผมตอนกำลังจะกำลังจะกลับบ้านผมผมเลยปลดปล่อยบังไคทีเดียวตุยหมด ลุงเอครับ เอาช้อน มาเคาะจานสาม
ทำไมไลฟ์กูไม่แต่ยอดมนุษย์วะน้องบังใครทีเดียวตายหมด
ลุงใส่เสื้อแบรนด์เอสใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรักชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรักสถาบัน
แล้วมันเล่าแบบ มึงเข้าใจไหม มันเล่าแบบภูมิใจอะน้อง เพื่อบังใครทีเดียวตายหมด
ปราณตะวันคือปราณต้นแบบของปราณทุกชนิด เป็นปราณที่โยริอิจิซึกิกุนี่คิดขึ้นต่อมาถูกสืบทอดในตะละคามาโดะ
อืมปานตะวันดิ
ผมโดนกลุ่มยามาซากิรุมดีนะ ผมมีฮาคิราชันปล่อยพลังครั้งเดียวเสียสติหมดเลย
โอ้โหเก่ง
ที่สักคิดว่าแค่นี้จะทำข้าได้อย่างนั้นหรอ เจ้าพวกนักล่าอสูรเกกะสายตา คืนนี้ข้าจะล้างบาง
กูมาอยู่ในสังคมอะไรวะเนี่ย
ลุงเอเอ เคยเอเอคิดแบบเซนเซย่าใช้ควยต่อยออกไปด้วยความเร็วแสงรัวๆแบบเพกาซุสหมัดดาวตกใส่ศัตรูไหมครับ กระสุนวงจักรคือวิชานินจาจากเรื่องนารูโตะโดยเป็นการใช้จักระหมุนเป็นวงกลม
คือกูไม่ได้อยากมานั่งฟังกระสุนวงจักร
ลุงครับ วันนี้ผมเกือบโดนนักเลงกระทืบ ดีนะที่ผมเป็นชาวไซย่าพลังคลื่นเต่าใส่ทีละคน
ทั้งนั้นเลยวะ
ผมเป็นผู้รักษาประตูเมื่อเช้ากองหน้าหลุดมา ยี่สิบเอ็ด คนผมเลยถ้าไม้ตายหัดเทวะมันยิงไม่เข้าครับ พันปักษาเป็นวิชาระดับ
กองหน้าบ้าน
เอ
กองหน้าบ้านพ่อมึงหลุดมายี่สิบเอ็ดคนน้อง
ถ้าจะกินเร็วขนาดนี้พรุ่งนี้คิดว่าแค่นี้จะทำข้าได้อย่างนั้นหรอ เจ้าพวกนักล่าอสูรเกกะสายตา คืนนี้ข้าจะล้างบาง
คืนนี้ก่อนมึงล้างบานมึงไปล้างจานให้แม่มึงก่อนน้อง
สวัสดีห้าห้าห้าอดีต beta tester งั้นหรอ อย่าเอาฉันคนนี้ไปรวมกับพวกอ่อนหัดแบบนั้นได้ไหม
มึงเป็นใครกันนักหนาเนี่ย beta tester เฮียอะไรเนี่ย
ที่จะต้องไปลงนรกคือแกต่างหากคิบุสึจิมุซันจะไม่ยอมให้แกหนีไปไหนจะต้องโค่นแกให้ได้
มันจะโค่นกันแล้วน้องในไลฟ์กูมันจะโค่นเฮียอะไรกันไม่รู้น้อง
ลุงเอครับ